สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดหีบทองคำ
ยังอยู่กับการแข่งขันสุดฮากับ2ทีมสุดเจ๋งแจ่มแมวและนักร้องครบรถหลังจากผลัดกันแพ้ชนะอย่างสูสีวันนี้การแข่งขันจะเป็นอย่างไรสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย
ขอต้อนรับกรรมการท่านแรกของเราคุณเอไชยา มิตรชัยครับ
สวัสดีครับ
คุณแคท แคทรียา มารศรีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และคุณตั๊ก ศิริพรอยู่ยอดครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อุ้ยตายไหว้รอบทิศเลยอะ
เพื่อนเขาแค่นั่งไหว้กันจะต้องยืนไหว้ทำด้วยโอ้โห
ทำไมต้องทำเป็นจุดเด่น
ทำเป็นว่าข้าเนี่ยสุภาพนอบน้อม ถูก
ทำเป็นจุดเด่นไงเอ
ใช
ทำให้ตัว่เองเป็นจุดเด่นไง
ใช่ครับ
เพื่อนเขานั่งกับตัวเองยืนไง
คุณตั๊กเมื่อวานนี้เขาได้สัญญากับเราว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อเป็นการเริ่มต้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีใหม่เขาจะไม่กระแนะกระแหนใครเขาจะไม่โต้เถียงใครเขาจะไม่โกรธใครและเขาจะไม่ว่าใครนะครับ
ปีใหม่แล้วคะดิฉันตั้งเป้าว่าดิฉันเนี่ยจะทำตัวเป็นคนดีแล้วก็จะไม่พูดจาด่าว่าด่าทอเพื่อนฝูงจะไม่แล้วจะไม่เป็นคนปากร้ายจะไม่ก้าวร้าวนะคะ
ก้าวร้าว
แสดงพี่ไม่เชื่อว่าหนูจะทำได้ใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
อ่ะก็ได้อ่ะลองเลยอ่ะหนูจะสงบปากสงบความไม่เถียงด้วยและไม่ด่าทอเพื่อนฝูงด้วย
ลองเทปนี้นะ
อ่ะ
แน่ใจเลยนะ
ได้อ่ะ
คือฮาเกลียวกราวกันหมดเลยอะ
ครับผม
ทุกคนต้องการ
ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับพี่ตั๊กนะคะ ค่ะ
พวกเราก็พยายามมาดูกันอยู่ว่าเขาจะทำได้หรือไม่ครับ
แต่พี่และคุณผู้ชมเขาไม่รู้ไงครับว่าอยู่ในห้องเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ด่าพวกผมนะฮะแต่แบบว่าสายหูสายตาเขาเนี่ยโหทำเป็นจ้องเลยไปมองแหม แหมนึกว่าเขารู้ไม่ทันไอ้โธ่ ทำเป็นนั่งอาฆาต
ตาอย่างนี้ปากอย่างนี้นะแต่ในใจนะด่าเราเละแล้วตอนนี้ด่าเราเละแล้ว
น้ำหน้าอย่างเงี้ยเหรออย่าไปเชื่อว่าจะมีดีได้สักกี่วัน
ฮะ
ให้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว
โธ่
ถูกต้อง
ไม่เชื่อ
เนี่ยขนาดคนโดนคนด่าจะนั่งหน้าด้านเป็นยางรถสำล้ออีก
ร้อยเอาบาทเดียวทำ ใช่
โอ้ย
เอาเลยอย่าทดสอบอะไรทดสอบเลยไม่รู้สึกรู้สา
เมื่อเช้าไม่ได้กินหมามาเหรอฮะไม่ดีอ่ะฮะโอ้โหปกตินี่นะอยู่บ้านนะเห็นว่ากินหมาเป็นอาหารไม่ใช่เหรอครับโอ้โหกินไปบางทีไม่กัดก็เห่า
แม่
เอาดิอ่ะเอาทำให้โกรธให้ได้
มึงช่วยกูหน่อยเดี๋ยวกูเหนื่อย
ผมว่านะคุณเอแสดงว่าเขาทำคุณไว้เยอะมาก คุณรู้สึกได้ระบายออกรู้สึกสะใจมากเลยนะ
เรื่องจริง เรื่องจริง
ก็ทำไงได้ก็มันไม่โกรธนี่หว่า
โอเคครับผมเชื่อคุณครับแต่ผมจะดูว่าทนได้กี่วัน เราก็จะไปของเราแบบนี้
เอาเลย
วันนี้ระหว่าง2ทีมทีมที่จะแข่งก่อนคือนักร้องครบรถนะครับคนที่ยังไม่ได้ร้องคือตุบตับหนุ่มสวยของเรากับน้องขวัญแจ่มแมวมาเลยออกมาเลยออกมาเลย ตุบตับเลือกเพลงอะไรมาร้องครับวันนี้
วันนี้ร้องเพลงน้ำตาลาไซค่ะ
น้ำตาลาใสเอาเซ เอาเซ แล้วขวัญล่ะลูก
วันนี้เลือกเพลงขอให้รวยค่ะ
ขอให้รวย
คู่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะคว้าหีบทองคำไปครองสักครู่ครับ